ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับในช่วงเย็นๆถึงหัวค่ำก็มีประชาชนเดินทางไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกันอย่างต่อเนื่องโดยแต่ละคนต่างก็บอกว่าตั้งใจจะมากราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ประชาชนทุกคนที่เดินทางไปกราบสักการะพระเขี้ยวแก้วนะครับเมื่อผ่านจุดคัดกรองแล้วท่านจะได้รับดอกบัวสำหรับสักการะบูชาหนึ่งดอกและจะได้โปสการ์ดหนึ่งใบนะครับในโปสการ์ดจะมีบทสวดมนต์เพื่อที่ท่านจะได้สวดมนต์ไปด้วยระหว่างที่เดินเวียนรอบพระเขี้ยวแก้วบรรยากาศในช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยครับประชาชนต่างบอกว่าปลาบปลื้มปีตินะครับหลายคนเนี่ยตั้งใจเดินทางมาจากต่างจังหวัดวางแผนไว้ว่าจะมากราบขอพรในวันหยุดเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ตั้งใจมาค่ะ
อืมวางแผนยังไงบ้างครับกับการมาวันนี้
ก็ ก็ได้ มากับลูกแล้วก็ครอบครัว
อ่าฮะ
ค่ะ เพื่อที่ว่าครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสพาลูกและครอบครัวมากราบ พระทันตทันตธาตุนะคะ ค่ะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยแล้วก็ ทั่วโลกค่ะ
ได้ตามข่าวไหม
ก็รู้สึกว่าโชคดีเนาะรู้สึกว่าเราก็ถือว่าเป็น เป็นประชาชนที่โชคดีอะที่ได้มาประเทศไทยเนาะ ก็ครั้งหนึ่งเราก็อยากจะมากราบ จ้ะ
พระบรมสารีริกธาตุจะประดิษฐานอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถเดินทางไปสักการะได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับและปัจจุบันตรงจุดคัดกรองเนี่ยเจ้าหน้าที่ยกเลิกการต้องหยิบบัตรประชาชนออกมาโชว์ที่กล้องแล้วนะครับเพื่อจะได้เป็นการอำนวยความสะดวกจะได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ลดปัญหาการทำบัตรประชาชนตกหายด้วยครับ